คือมึงนึกภาพออกไหมว่า มันไม่ได้คลุกคลีกับมนุษย์มาตั้งแต่แรก บางสวนสัตว์เนี่ยเขาอาจจะได้มันมาตอนที่มันโตแล้ว แล้วเขาก็เลี้ยงแบบว่าปล่อยตามธรรมชาติเลย มึงอยากจะอยู่ยังไง มึงอยากจะอะไรยังไงก็แล้วแต่มึง ไม่มีการฝึกไม่มีการสอน เพราะฉะนั้นสัญชาตญาณในการเป็นสัตว์ป่าของเขาว่ามันก็จะต้องมีแน่นอนอยู่ละ และที่ถามว่าสรพงษ์เนี่ยมันจะน่ารักตลอดไปใช่ไหมเนี่ย เพื่อเป็นการยืนยันเดี๋ยวกูจะส่งยายเกมเข้าไปในกรงตอนนี้เลย
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าทางด้านของคุณหนิงดาวติ๊กต็อกชื่อดังค่ะมีการออกมาตอบกลับนะคะเคลียร์ชัดเจนเลยว่าเอ๊ะตกลงเรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่ค่ะเพราะว่าเธอเนี่ยถูกถามก็คือเกี่ยวกับเรื่องสรพงษ์สิงโตที่เลี้ยงเอาไว้นะคะแล้วก็หลายคนก็เอาไปโยงว่าเอ๊ะสิงโตที่ซาฟารีเวิลด์มันขย้ำเนี่ยทำไมคุณหนิงถึงเลี้ยงอ้าวระวังให้ดีนะก็กลัวว่าเป็นอันตรายกับคุณหนิงนั่นแหละค่ะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่รักสัตว์มากๆก็ว่าได้ค่ะสำหรับเรื่องราวของคุณหนิงอรพันธ์เหล็กกล้าดาวติ๊กต็อกคนดังที่โด่งดังในโลกโซเชียลนะคะเนื่องจากว่าหลายคนก็อาจจะจำได้เขาโด่งดังมาจากการที่ทำคอนเทนต์ร่วมกับสามีของเขาก็เป็นคู่รักต่างวัยค่ะแล้วก็คบกับลุงอาร์ตนะคะแล้วลุงอาร์ตเนี่ยก็เพิ่งจะเสียชีวิตไป FC หลายคนก็จะรู้จักกันดีค่ะแล้วก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็มักจะทำคอนเทนต์สนุกสนานหยอกล้อกันไปมาด้วยกันบ่อยๆรวมถึงเลี้ยงสัตว์เลี้ยงด้วยกันค่ะจนกระทั่งมีแฟนคลับติดตามอย่างล้นหลามนะคะเลี้ยงไม่ว่าจะเป็นลิงก็ดีเลี้ยงนกนะคะแล้วก็มีล่าสุดที่เพิ่งเอามานี่แหละค่ะเจ้าสรพงษ์ที่เป็นสิงโตขี้อ้อนนะคะแล้วก็เลี้ยงมาตั้งแต่ตัวเล็กๆเหมือนตัวเท่าลูกแมวตัวเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ค่ะคุณหนิงเองเนี่ยก็มีการสร้างกรงให้อยู่แยกออกจากหมู่บ้านไปนะคะก็สร้างที่อยู่ให้อย่างแน่นหนานั่นแหละค่ะ ทีนี้ต้องบอกว่า เขาเองก็สามารถไปเล่นกับมันได้ทุกวันก็เดินไปให้มันออกไกลไปจากหมู่บ้านหน่อยก็ไปหาไปอะไรไปเล่นกับมันได้ตามปกติซึ่งเมื่อไหร่ที่มาหาไอ้สรพงษ์ไอ้เจ้าสิงโตตัวนี้นะคะคุณหนิงก็บอกโอ้หมดแรงทุกทีเลยเพราะว่าไอ้เจ้าพงษ์เนี่ยมันจะตามอ้อนด้วยความที่มันเหมือนแบบสัตว์นะคะมันก็ขี้เล่นอะไรไปแล้วด้วยความที่ตัวมันใหญ่คุณผู้ชมทั้งดึงเสื้อบ้างแหละจะชวนกลับเข้าไปเล่นในกรงบ้างแหละอะไรอย่างเงี้ยนะคะตามภาษาสัตว์เลี้ยงเนาะทำให้คุณหนิงเนี่ยที่ต้องบอกว่าเป็นเจ้าของคลิปนะคะถึงกับบ่นหลายต่อหลายครั้งด้วยความที่ขี้เล่นของน้องความขี้อ้อนของมันเนี่ยทีนี้ล่ะค่ะเรื่องนี้ด้วยความที่คุณหนิงเนี่ยเขาเป็น TikToker ใช่ไหมคะเป็นคนดังเนี่ยชาวเน็ตก็เข้ามาถามด้วยความเป็นห่วงเพราะไปเห็นข่าวสิงโตที่ซาฟารีเวิลด์เนี่ยขย้ำเจ้าหน้าที่จนเสียชีวิตทีนี้ค่ะก็มีคนเข้ามาถามนะคะว่าสรพงษ์เนี่ยจะน่ารักตลอดไปแบบนี้ใช่ไหมโดยคุณหนิงค่ะก็มีการตอบกลับเรื่องราวดังกล่าวเหมือนกันนะคะบอกว่า ตัวเองก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ขอให้แยกเป็น2ประเภทว่า 1 สัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงมันมาตั้งแต่เล็กๆเนี่ยกับ 2 สัตว์ที่เลี้ยงในสวนสัตว์ คือสัตว์ที่เราเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆเนี่ยเราไปเอามันมาตั้งแต่ตัวเล็กๆนะคะ เขาจะคิดว่าเราเนี่ยเป็นพ่อแม่เขา เป็นพ่อแม่มันเลยตัวเล็กๆ พอเราป้อนนมป้อนอาหารมา มันก็คิดว่าเราเป็นพ่อแม่มัน เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะทำร้ายเราเนี่ยน้อยมาก ถามว่ามีไหมมันก็มีแต่มันคงน้อยมากๆ ส่วนสัตว์ที่มันเลี้ยงในสวนสัตว์เนี่ยนะคะ บางทีเนี่ยก็ไม่ได้อยู่กับมนุษย์มาตั้งแต่เด็กๆอ่ะ บางทีไปเอามาจากตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างนะคะ แล้วก็พี่เลี้ยงก็มีหน้าที่ให้อาหารไป ก็คือไม่ได้คลุกคลีตั้งแต่เล็กแต่น้อยอะไรแบบเนี้ย เลี้ยงไปแบบธรรมชาติ ไม่ได้เอามาฝึกมาสอน ฉะนั้นสัญชาตญาณของสัตว์ป่าเนี่ยของเขาอะนะ มันก็ต้องมีแน่นอน ด้วยความที่สิงโตเนี่ยมันเป็นสัตว์ดุร้าย มันเป็นสัตว์ล่า เป็นนักล่าอยู่แล้วนะคะ เอางี้คุณผู้ชมเราไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนที่คุณหนิงตอบคำถามเรื่องนี้กันสักหน่อยดีกว่าค่ะ
พี่หนิงหนูเห็นข่าวในสวนสัตว์วันนี้พาหนูคิดเลยสรพงษ์จะน่ารักตลอดใช่ไหมคะ กูก็ไม่รู้ อันดับแรกมึงต้องแยกเป็นสองประเภท คือหนึ่งสัตว์ที่เราเลี้ยงเหมือนลูกมาตั้งแต่เด็กกับสองสัตว์ในสวนสัตว์ คือสัตว์ที่เราเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเลี้ยงแบบประคบประหงมแบบป้อนนมป้อนอาหารมาตั้งแต่เด็กเนี่ย เขาก็จะคิดว่าเราอ่ะเป็นพ่อเป็นแม่เขา เพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะทำร้ายเราเนี่ย มันมีเปอร์เซ็นต์น้อยมาก แต่ถ้าเป็นสัตว์ที่อยู่ในสวนสัตว์ คือมึงนึกภาพออกไหมว่า มันไม่ได้คุกคีกับมนุษย์มาตั้งแต่แรก บางสวนสัตว์เนี่ยเขาอาจจะได้มันมาตอนที่มันโตแล้ว แล้วเขาก็เลี้ยงแบบว่าปล่อยตามธรรมชาติเลย มึงอยากจะอยู่ยังไง มึงอยากจะอะไรยังไงก็แล้วแต่มึง ไม่มีการฝึก ไม่มีการสอน เพราะฉะนั้นสัญชาตญาณในการเป็นสัตว์ป่าของเขาอะมันก็จะต้องมีแน่นอนอยู่ละ และที่ถามว่าสรพงษ์เนี่ยมันจะน่ารักตลอดไปใช่ไหมเนี่ย เพื่อเป็นการยืนยันเดี๋ยวกูจะส่งยายเกมเข้าไปในกรงตอนนี้เลย ได้ไหม
แล้วถ้าเกิดอะไรหลุดอ่ะเธอรับผิดชอบฉันไหวไหม
<laughs> มึงกลัวอะไร
รุ่นนี้อะไรหายาก
เลี้ยง มากับมือชิบหายกลัวเหี้ยอะไร
เนี่ยค่ะ เธอเองก็มีการออกมาอธิบายนะคะ เกี่ยวกับเรียกได้ว่าสัตว์เลี้ยงเวลาเราเอามาเลี้ยงเองกับสัตว์ที่มันอยู่ในสวนสัตว์เนี่ย มันก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะแตกต่างกันอย่างชัดเจน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่ดุร้ายนะคะ ตามสัญชาตญาณของสัตว์นั้นๆ ทีนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามหลายคนก็พอจะทราบแล้วนะคะ ว่าเมื่อวันที่ 10 กันยายน 2568 ที่ผ่านมา โอ้โห เกิดเหตุเศร้าสลดเกิดขึ้นค่ะ กลางสวนสัตว์ชื่อดังในกรุงเทพนะคะคุณผู้ชม แถวๆย่านรามอินทรานั่นแหละค่ะ ทีนี้ค่ะเกิดเหตุเป็นเพราะว่าสิงโตหลายตัวเนี่ย ไม่รู้ว่าทำไมนะมันไปรุมขย้ำเจ้าหน้าที่สวนสัตว์บริเวณข้างรถกระบะนะคะที่ยกสูงเป็นลายยีราฟนี่แหละค่ะเป็นลายพรางนะคะโดยมีเสียงบีบแตรจากรถคันใกล้เคียงเนี่ยก็ปีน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 พยายามจะส่งเสียงเพื่อให้มันตกใจช่วยให้มันแบบพยายามจะช่วยเหลือแต่ไม่สามารถหยุดยั้งเหตุนั้นได้ค่ะก็คือปรากฏว่าผู้เสียชีวิตก็คือนายเจียนอายุ58ปีนะคะเป็นเจ้าหน้าที่สวนสัตว์แล้วตัวเขาเองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเป็นคนที่อุทิศชีวิตทำงานให้กับสวนสัตว์มาเป็นระยะเวลานานกว่า 20 ปีแต่ปรากฏว่าเกิดเรื่องน่าเศร้าขึ้นค่ะเพราะว่าคุณเจียนเนี่ยถูกสิงโตจู่โจมอย่างต่อเนื่องนานเกือบ15นาทีแล้วสาเหตุที่หนีไม่ได้เหมือนเป็นมันกัดเข้าไปที่บริเวณคอนะคะทำให้แบบว่าไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ทีนี้ล่ะค่ะก็มันก็ลากไปนะคะมันไปแบบไปกัดโดนบริเวณกระดูกที่คอเส้นลงเส้นเลือดอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ไม่สามารถเขาแบบช่วยเหลือตัวเองได้เนาะแล้วก็ทางนั้นทางนี้ค่ะหลังเกิดเหตุเนี่ยก็ทำข้อตกลงเหมือนเขาทำของตกลง คือคุณเจียนเนี่ยทำของตกลงแล้วปรากฏว่าหันหลังให้ไม่ทันได้ระวังนะคะสิงโตมันอยู่ห่างประมาณ10 เมตรอ่ะมันตัวนึงค่อยๆเดินเข้ามาปรากฏว่าหันหลังปุ๊บมันตะครุบจากด้านหลังเลยค่ะลากร่างจากพื้นเนี่ยแล้วกัดซ้ำก่อนจะมีสิงโตอีก 2-3 ตัวมีตัวนึงเปิดตัวอื่นตามมาใช่ไหม 3-4 ตัวที่อยู่บริเวณนั้นมันก็รุมเข้ามาขย้ำต่อค่ะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นต่อหน้านักท่องเที่ยวจำนวนมากนะคะสร้างความตกอกตกใจทีนี้ค่ะหลังจากที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาพยายามจะช่วยเหลือออกมานะคะนายเจียนนะก็ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนเลยแต่ปรากฏว่าทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะทางด้านของเพื่อนร่วมงานแล้วก็ผู้ที่แบบรู้จักเนี่ยพากันร่วมอาลัยแล้วก็แสดงความเสียใจต่อการสูญเสียเจ้าหน้าที่กับเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแบบนี้อย่างไรก็ตามค่ะทางทีมข่าวไทยนิวส์เองเนี่ยก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตในครั้งนี้ด้วยค่ะ
มาวันนี้กูจะพามาให้อาหารสรพงษ์แค่มันได้ยินเสียงรถกูขับเข้ามามันก็วิ่งมารอหน้าประตูและคิดถึงกูจัดแล้วกูก็จะต้องแต่งตัวแบบเนี้ยออกจากบ้านทุกวันคือใส่เสื้อผ้าดีๆมาไม่ได้อะเละเทะหมดถ้าวันไหนโชคดีก็คือไม่ขาดคือไอ้พงษ์เนี่ยมันดีทุกอย่างเลยนะขี้อ้อนขี้ประจบแต่เสียอย่างเดียวไอ้เหี้ยเล่นแรงมันเล่นเหมือนหมาเหมือนแมวทั่วไปอะแต่แค่พละกำลังมันเยอะแล้วมันก็จะคิดอยู่เสมอว่ามันยังตัวเล็กตัวน้อยอยู่อะคือจะต้องให้กูกอดให้กูอุ้มแล้วด้วยความที่แม่งน้ำหนัก30กว่ากิโลแล้วใครจะไปอุ้มมันไหวอะแต่กูก็เข้าใจมันนะว่าทำไมมันถึงเป็นแบบเนี้ยเพราะมันคิดว่ากูเป็นแม่ผู้ให้กำเนิดมันไงเพราะกูเอามันมาเลี้ยงตั้งแต่มันเกิดมาได้10วันน่ะมันยังจำหน้าพ่อหน้าแม่มันไม่ได้เลยด้วยซ้ำลืมตาจำความได้ก็มีแต่กูเนี่ยป้อนนมเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้มันมาตลอดแต่มันก็ยังมีอีพวกที่ไม่เข้าใจนะและเข้าใจผิดๆว่าสิงโตเนี่ยเป็นสัตว์ดุร้ายโตขึ้นไปยังไงก็แดกเจ้าของอีเหี้ยมึงเนี่ยดูสารคดีมากเกินไป โอเคถ้ามึงไปเจอสิงโตในป่าอ่ะกูยอมรับว่าอันนั้นดุร้ายแน่นอนเพราะด้วยสัญชาตญาณนักล่าของเขาแต่อันเนี้ยมันเติบโตมากับมนุษย์มันก็คิดว่ากูเนี่ยเป็นแม่มันอีพวกที่ไม่ได้เลี้ยงและไม่เคยเลี้ยงเนี่ยรู้ดีกูอยากให้มึงเนี่ยลบภาพจำเก่าๆที่มึงดูแต่ในโทรทัศน์ในทีวีเนี่ยลองออกมาจากกาลาแล้วเปิดโลกกว้างบ้างว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่น่ารักเลยนะเป็นสัตว์ที่รักเจ้าของมากนะอ๋อแล้วมีอีกประเภทหนึ่งพี่ต้องเลี้ยงน้องให้อิ่มๆนะครับน้องจะได้ไม่กินเราในอนาคตกูอยากจะบอกมึงนะว่ามึงไม่ต้องเป็นห่วงลูกกูหรอกว่าจะกินอิ่มไหมไอ้พงเนี่ยแดกอิ่มจนจุกทุกวันส่วนตัวมึงอะมีอะไรแดกกันหรือยังและไอ้ประเภทที่เม้นว่าต้องมีสักวันต้องมีสักวันไม่ใช่แต่ในคลิปกูนะในคลิปบ้านอื่นที่เขาเลี้ยงสิงโตก็เจอเม้นแบบนี้กูก็อยากจะบอกมึงอะมึงไม่มีทางได้เห็นวันนั้นหรอกมึงอาจจะตายก่อนกูด้วยซ้ำต้องลงคลิปทุกวันนะครับต้องลงคลิปทุกวันนะคะหนูจะได้ไม่เป็นห่วงมึงไม่ต้องเป็นห่วงกูหรอกมึงเป็นห่วงชะตาชีวิตของพวกมึงเองเหอะส่วนมากอีคอมเมนต์พวกนี้ก็ไปจำจากคนอื่นเข้ามาเม้นเหมือนกันกูจะบอกให้นะไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กหรือสัตว์ใหญ่ถ้ามึงได้เลี้ยงแล้วอะมึงจะต้องเป็นจ่าฝูงมันไม่ใช่ให้มันเป็นจ่าฝูงมึงบางคนบอกหนูเลี้ยงกระรอกป้อนนมป้อนข้าวมาตั้งแต่เด็กโตขึ้นมันยังกัดหนูเลยก็นั่นมันมึงกูไม่รู้หรอกว่าการเลี้ยงดูสัตว์ของพวกมึงเป็นยังไงแต่สำหรับบ้านกูสัตว์ทุกตัวจะต้องกลัวกูไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กหรือสัตว์ใหญ่ส่วนไอ้พงเนี่ยแค่กูง้างกระมังข้าวเนี่ยแม่งก็วิ่งหางจุกตูดแล้วตั้งแต่กูเลี้ยงไอ้พงมาไอ้พงไม่เคยมีนิสัยก้าวร้าวกับกูเลยไม่เคยแม้แต่จะทำเสียงใหญ่หรือขู่ใส่กูสักครั้งเต็มที่ก็ดื้อบ้างซนบ้างตามภาษาเด็กเพราะฉะนั้นมึงเลิกดูสารคดีในโทรทัศน์นะ ก็มีหลายคอมเมนต์อยู่นะที่บอกว่าแบบ จะเล่นกับน้องอะต้องระวังด้วยนะอันตรายอะไรอย่างเงี้ย คืออันดับแรกกูต้องบอกก่อนว่าไอ้พงเนี่ยมันเป็นโรคที่ชอบผ้ามากอะไรก็ตามที่เป็นผ้าไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าผ้าห่มหรือผ้าอะไรก็แล้วแต่มันจะชอบดึงและจะดึงจนกว่าจะขาดนั่นแหละมันก็จะพอใจแล้วมันก็จะไม่เอาผ้าอันนั้นอีกเลยแต่มันก็มีนะแบบดึงเสื้อผ้าเนี่ยดึงไปดึงมาเผลอมาโดนเนื้อกูก็มีแต่ถ้าแบบว่ามันพลาดมาโดนตัวเราเนื้อเราเนี่ยกูก็จะแบบตีมันมันก็จะรู้หรือบางทีเราร้องแบบโอ๊ยเจ็บ มันก็จะปล่อยคือมันจะยั้งปากมันทันทีแล้วมันจะเปลี่ยนใหม่ค่อยๆเล็ม ค่อยแบบไม่งับไม่เขาเรียกอะไรไม่งับเล่นเต็มที่อ่ะก็จะค่อยๆเล็มชายเสื้อผ้าแล้วก็ดึงต่อมันก็จะมีนะแบบว่าทำไมไม่ซื้อเตียงไม้ให้น้องเตียงนอนให้น้องหรือแบบว่าเตียงผ้าใบให้น้องนอนทำไมให้น้องนอนกับพื้นมึงกูจะบอกว่าเตียงไอ้พงเนี่ยแพงกว่าเตียงนอนกูอีกเพราะจะใช้ไม้ที่เป็นไม้ประกอบต่อขา ตัวโต๊ะกับขาเนี่ยเอามาประกอบกันไม่ได้พัง กูก็จะต้องซื้อเป็นเตียงไม้แบบเนี้ยให้มัน ก็คือไม้จะต้องเป็นไม้ท่อนเดียวเลย ไม่งั้นพังหมดนี่ขนาดเป็นไม้ท่อนเดียวนะมันยังแทะเตียงจนแบบ แหว่งหมดอะ
เธอ ลูกคงคิดถึงเราแย่แล้วเนี่ย
เมื่อวานกลับอุตรดิตถ์ไง
ใช่
ไม่ได้เข้ามา สู้สู้
ฮึบ
ไม่อุ้ม กูอุ้มไม่ไหว
โอ้โหเธอ
กูไม่อุ้ม
โอ้โหเธอมันตัวสูงเกือบเท่าเธอแล้วเนี่ย
กูอุ้มไม่ไหวพงเสื้ออย่างไร ไอ้พง
พงเอ้ย
หมดแล้ว หมดแล้ว
ฟันมันหรือเสื้อเธอ
เสื้อกูเนี่ย มีกางเกงหลุด
หนิงเธอเล่นกับลูกอย่างนี้ทุกๆวันนะเธอไม่ปวดหลังบ้างเลยเหรอ
โอ้โหชิบหายปวดเถอะไม่หายสักทีกูเนี่ยพอทำท่าจะดีจะดีมาเล่นปวดใหม่ โอ้
เอ้ยเป็นเด็กดีเนี่ยเรียกรู้เรื่อง
โอ้ ตัวอย่างก็ควายนี่มึงไม่ได้หนัก4 ขีดได้พงมึงหนัก40 กิโลแล้วนะ
มันนึกว่ามันเป็นปุยนุ่นเป็นเด็กน้อย
แจ้งชอบจะนั่งแต่ตัก ตัวอย่างก็ควาย โอ้ พอเลิก เลิกเล่น
อ่ะเธอเพนนาลีฟฉันใช้ประจำเลย
อะไรอ่ะ
เธอปวดตรงไหนเธอก็ทาตรงนั้นแหละ เย็นไหม
เออเย็นสบายดี
ซึมง่ายด้วยเนาะเธอเนาะ
เออใช้ดีอ่ะ
เออเนี่ยเธอทาเลย
ไอ้พองไอ้เฮียนี่เล่นน้ำอีกแล้วกูได้ยินเสียงอยู่นะ เดี๋ยว
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ ThaiNews ค่ะ